<coughs> ทุกคนครับทุกคนครับดูรังนกนะครับ รังนกบนต้นนี้ครับ นี่ครับ รังนกกระจาบ นี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะนี่ฮะ ต้นนี้ก็มีฮะนี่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  นี่นี่นี่ นี่ต้นนี้ก็มีนี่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  นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ฮะ อยู่ข้างสระครับบ้านถาวรครับ อยู่ริมข้างสระบ้านถาวร สระใหญ่ สระที่เขาใช้เป็นประปาด้วยครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ นี่ฮะ นี่ครับสระเป็นยังไงครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ